เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Meme Fruit นะครับแค่ชื่อก็คุ้นแล้วใช่ไหมล่ะแล้วมอนพวกนี้นะครับก็ค่อนข้างเหมือนเลยนะฮะเป็นฟอปป้านะครับเหลี่ยมๆแบบนี้โอเคในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่น map นี้นะครับตั้งแต่เลเวล1จนเลเวลตันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆเริ่มต้นแค่10 บาทมีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ด้วยแบบสะดวกสุดๆแค่พิมพ์ชื่อในเกมหรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆหาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบปลอดภัยส่งของไวบริการครบจบในที่เดียวแวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาใส่โค้ดกันก่อนดีกว่านะครับอันนี้ฮะอันแรกกดใช้เอาได้มา500 500เนี่ยนะแล้วก็อันนี้ฮะ500 gem gem ได้อยู่ แล้วก็100 gem ครับอันนี้ เฮ้ยอันนี้ 2K โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลก่อนดีกว่าตรงนี้น่าจะที่สุ่มผลนะมีมกาชา premium case เดี๋ยวนะทำไมมันบอกว่าพรีเมียมอ่ะเฮ้ย curse power ดูจากลวดลายครับน่าจะสุคุนะ สุ่มรอบละ25นะฮะโอ้ยกาชา เกลือแน่ๆ smoke อุ้ยแต่โมเดลน่ารักมากเลยดูดิโอเคลองกินดู แซ่บๆเลยครับไอ้ มี3 skill ครับ อุ้ยแต่เขาทำดีอยู่นะ ถือว่าดีครับถือว่าดีอยู่สุ่มอีกแล้วกันรอบละ25ฮะ ผลโมอายเมื่อกี้ผมเห็น <laughs> อยากได้ผลโมอายว่ะ โอ้โหได้ผลล็อกมาครับหน้าแม่งหล่อว่ะนี่กินดิ ไอ้ปลาก้อนหินโอ้โห โอ้ยทำดีอยู่นะดูดิ moving lock โอ้โห เอ้ยทำดีนะแต่ไม่มี damage หรอ เอาไว้เคลื่อนที่ฮะแต่ไม่มี damage ผมว่าไม่ไหวละสุ่มอีกดีกว่าวะท่าการตลาดนะครับ กาชงกาชานี่ไม่ต้องพูดถึงมีให้สุ่มโอ้โหทำไมไม่ได้โมอายสักทีวะ10 รอบดิมา ผลน้ำมา water smoke นี่มาบ่อยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผล dark ผล dark ผล epic เฮ้ยเฮ้ย bomb มา bomb มา เฮ้ยผมอยากได้โมอายอ่ะทำไงอ่ะไหนลองที่ผลน้ำ skill โอ้แบบนี้ อุ้ยเฮ้ยน้ำบินได้เหรอเอาลองผลระเบิดนะฮะโยนระเบิด ฟิวฟาวต่อยแล้วก็ระเบิดไหนอะผลโมอายผม เฮ้ยได้แล้วมาแล้วผลโมอายมาครับผมลองฟาร์มหน่อยดีกว่าวะกด E รับ quest มี3 skill โมอายช็อต โอ้ยเป็นการพุ่งไปโมอาย summon อุ้ยแล้วก็โมอายบาเล่ครับกระสุนโมอายคืออะไรวะ oh my god แม่งยิงโมอายออกไป summon เลยเฮ้ยทำไมผมฟาร์มแล้วรู้สึกแม่งแบบ damage เบาจังเลยวะ ability shop นี่ไง stat นะฮะสามารถอัพได้อัพ power เลยเฮ้ยเขียนได้ด้วยมาลองนะฮะจะแรงขึ้นไหม อุ้ยมันจะแรงขึ้นอ่ะ summon ลงมา นี่แน่ เวลขึ้นมา9นะครับคือมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะดีหว่ายิงพีคูณ2ก่อนแล้วกันนะครับต้องการเติมเลยไม่มีถาวรนะครับโอเคเรามาอัพ power ก่อน ต้องการความแรงนี่แด เข้ามาดิเข้ามาดิมันรู้สึกไม่ค่อยแรงเลยวะแม่งไม่ค่อยแรงเลยผลโมอายอ่ะ โอเคได้อยู่แหละแป๊บนึงนะผมว่าต้องสุ่มเพิ่มอุ้ยไอ ชึบอุ้ยผลไฟ epic ใช้ระเบิดฟาร์มดิ นี่นะ โดนระเบิดเข้าไป ปา bomb แล้วก็ตุ้ม ตุ้มโอเคผมว่าต้องเปลี่ยนจริงอะผลหน้าตาน่ารักมากมี4 skill นะครับ skill แรก เอาแค่นี้ skill ที่2ดูดครับดูดอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง skill 3 Dark Hole <laughs> ไม่ใช่ black hole นะ Dark Hole โอเค อัพเพิ่มก่อนเฮ้ย max คืออะไรอะไม่เข้าใจดูด นี่ไง นี่ไง บินเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ Diamond Floppa Slayer คืออะไรอะ New Quest อ๋อเราสามารถเปลี่ยน quest ได้เข้ามาครับเข้ามาครับดูดรวมเลย โอ้โหแม่งเริ่มไม่แรงละ ดูดเลยดูดเลย ต่อยมันไม่โลเกียหรอวะผมถามจริง มันควรโลเกียเดี๋ยววะ โอเค โอ้เกือบตายอัพเพิ่มก่อนครับดูดิมันอัพได้ทีละนิดเว้ยรู้สึกว่าจะเล่นยากกว่ามีมซีนะครับ โอเค เวลอยู่ที่49ผมต้องเปลี่ยนผลนะครับต่อไปผลไอซ์ดูหน้าตาผมมันไม่อยากกินเลยมีทั้งหมด4 skill มี Ice Storm นะครับพายุน้ำแข็งหรอแล้วก็ไอซ์หนามฮะแล้วก็โชว์ <laughs> ฝักบัว skill V ก่อนเลย อ้าวเฮ้ยปลดล็อกฉายา unlucky ลอง skill Z ดิ นี่ครับพายุน้ำแข็งจริงด้วยต่อไปฝักบัว บัวรดน้ำเอาไม่ใช่บัวรดน้ำหรอ โอเค ไปครับเปลี่ยน quest ต่อมาน่าจะอันนี้นะฮะ ไอ้พวกนี้เป็น dog แล้วอะเวล50เวลตันเท่าไหร่เดี๋ยวดูแป๊บ 2,100ไหนลองดิคาตานะซื้อมา โอเครับ quest ก่อนเล่นยากกว่าผลนี้ผมว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นผลสุดท้ายที่เราเก็บไว้ครับ
Yeah, boy.
หุยดูดีอยู่นะยิง beam ครับยิง beam เอาเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ เอายิงไปก่อน เดี๋ยวบอลยักษ์ เราต้องกดค้าง พ่นไฟ เอ้ยอันนี้ดูแรงขึ้นมานะครับดูแรง เวล89โอ้ผมว่าถ้าฟาร์มจนเวลตันนะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแหละมันไม่ได้ขึ้นเวอร์เลยนะครับมันขึ้นแบบน้อยมาก โอเคปลดล็อกป๊อปแคทป๊อปแคทแชมเปี้ยนซะด้วยอู้ดูมันเก่งจังอ่ะมันดูเก่งมากเลยนะเว้ย โยนบอลใส่เลยพ่นไฟ ชุบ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  นี่ไง ชุบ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 เรียบร้อยมีของ drop ปะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะไม่มีบอสจะเกิดในอีก12วินาทีนะครับคือรอบอสเกิดแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆได้อยู่นะ เกิดแล้วมาโอ้อัพเลือดนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะโหมันอัพได้เยอะเลยนี่หว่าเลือด นี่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 พ่นไฟไม่โดนพ่นไฟ อัดเข้าไป โอเค120 120เรียบร้อยเปลี่ยน quest ได้ยังวะเปลี่ยนได้แล้วนะครับเป็น Noob Slayer ดูเหมือนต้องเปลี่ยนเกาะปะเกาะแรกไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับมาแล้วก็ save ด้วยมาครับให้มันเดินตามมาก่อนนะฮะ มันจะเดินกลับไปทำไมวะ โอ้โหแม่งเดินกลับหมดเลยนี่นะ damage น่ารักมากครับ ว้ายกว่าจะได้แต่ quest ฮะ EXP คูณ2หมดแล้วด้วยแป๊บนึงนะผมดูก่อนนะครับว่า shop มีอะไรน่าซื้อไหมแล้วคือผลแม่งยังแพงอ่ะมันจะต้องเข้าไปในเซิร์ฟหลักแล้วก็ลองไปขอผลดูนะฮะเดี๋ยวลองไปดูนะโอเคครับตอนนี้ผมเอาโมไอฮะเข้ามาลองสุ่มผลดูนะครับสรุปคือมันได้ผล noob มาเว้ย Noobie Power นะฮะระดับ mythic เลยอะทำไมมันดวงดีจังว่าโมไอมาครับผมลองมากินดูนะฮะว่ามันจะแซ่บหรือเปล่าครับผล noob นานๆที่จะได้ของดีกับเขานะฮะขออวดก่อนแป๊บหนึ่งนายดูซิผล noob เลยนะต้องกินก่อนนะครับอวดนานเดี๋ยวโดนฆ่ามีทั้งหมด5 skill นะครับมี skill Noob Fire oh my god ไหนลอง skill ดิ skill Z Noob Shot เป็นการยิง noob ระเบิดโอ้ผมว่าเอาเรื่องว่ะแล้วก็ Noob Slam คือการปล่อยลงมาเหรอแล้วก็ อะไรอะ Smell Fog ปล่อยกลิ่นนะฮะแล้วก็ Noob Friend มาเรียกเพื่อนออกมาโอเคเรากลับเซอร์วีฮะแล้วมานั่งฟาร์มดีกว่ามาเลยครับในขอลองหน่อยดิ noob vs noob นะฮะ ไปเลยเพื่อน Noob Friend ไปต่อยมันอู้ damage เป็นร้อยเลยระเบิดเลย นี่เนี่ยรู้สึกไม่แรงวะ เอาใหม่ดิ เฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้แรงแบบอย่างที่ผมคิดเว้ย มันก็ พอได้ฮะพอได้ ผมก็ต้องใช้สิ่งนั้นวะ EXP คูณ2 15 Robux นาทีละ1 Robux มาครับจัดไปปล่อยกินปล่อยกินปล่อยกิน เฮ้ยเวลเดียวเปลี่ยน quest แน่นอนปล่อยกิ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 น เฟี้ยวเปลี่ยน quest ดีกว่าฮะก่อนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรขายเว้ยแต่วันนี้มีบอสเอ้ยเดี๋ยวแม่งใช้ skill บนผมเหรอรับไม่ได้ครับต้องการเลเวลโอเคแป๊บนึงฟาร์มก่อน เรียกเพื่อนออกมาเลยโอ้เพื่อนผมเลือดโคตรน้อยอะ เลือดมันเท่าตัวผมหรือเปล่าวะ มันดูเลือดน้อยมากเลยนี่แน่ จะพยายามฟาร์มให้มันได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับเนื่องจากมันฟาร์มยากมากนะครับ เปลี่ยน quest ได้แล้วครับตัวอะไรวะเนี่ยหมาเหรอไม่น่ากลัว มาครับได้เวลาตีบอสแล้วนะฮะขอให้ drop ของแต่งสักอย่างหนึ่งก็ยังดี ปาไปเลยออกไปเลยเพื่อน หรือมันใช้ได้แค่ smell วะน่าใช้ได้แค่ปล่อยกลิ่นนะครับผมว่า โอ้ยเดี๋ยวมันดูดนี่มันดูดอ่ะมันดูดอ่ะมันคืออะไรไม่เข้าใจ นี่แน่ฟาร์มโคตรยากเลยเกมอันเนี้ย drop ของไหม เหมือนจะไม่ drop นะครับ20วินะครับบอสเกิด ไปเลยเพื่อนไปเลย ไปสู้มันตายตายเหอะถึกเกินเกือบเลเวล300เลยนะครับ โอ้ยโอ้ยมันดูดอ่ะมันดูดอ่ะดูดิ เวลาโดนตีนะครับตัวเราจะโดนดูดเข้าไปเว้ยคือไม่ได้เป็นแค่บอสนะถ้ามอนตีเราแล้วก็โดนดูดนะครับ มาครับผมจะเวล300แล้วนะครับไปเลยเพื่อนไปเลยนี่คือตัว noob นะครับที่ผมปล่อยออกไปอ่ะ ออกไปแป๊บเดียวแม่งตายเว้ย ปล่อยกลิ่นสู้กันต่อไปไปที่เกาะ Toy Monkey ครับลิงของเล่น Slayer เฮ้ยข้างบนมีตัวอะไรไม่รู้ต้นไม้นี่คืออะไรวะเป็นหมัดไฟเหรอ200,000นะครับ200,000เลยนะแม่งโคตรแพงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ noob head มาหน้าเหลืองเลยนะครับเลือดเป็น700นะครับ damage บวกเป็น 10% แล้วก็ 10% cooldown นะฮะไวขึ้นรวมมอนก็ไม่ได้นะฮะตรงนี้คือมอนแม่งอยู่โคตรไกลเลย ตาย drop ของไหมเนี่ยไม่มีนะ นะครับตอนนี้ก็479แล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาตีบอสดีกว่าไหนลองหน่อยดิ เจอกลิ่นเข้าไปเอา noob ไปน้อง เดี๋ยวลองดูฮะ noob ผมจะสู้ไหวเปล่า วิหมัดแล้วเท่าไหร่อ่ะ600ทำเล่นนะเรียบร้อยครับ20วินะฮะในการเกิด ดูกันว่า drop อะไรมาหรือเปล่า item ไม่มีนะจริงๆอ่ะผมอยากเก็บเงินให้ซื้อหมัดได้นะครับเป็นหมัดไฟอยากรู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนลุยดิ ลุยเลย stun ให้ต่อยไปต่อยไปนี่ไงต่อยไปสวยแม่งดีดอะไรวะน่ะมันดีดอะไร สู้มันสู้มันดิ เอาเปลี่ยน quest ได้แล้วนะครับ Bacon Noob Slayer จริงๆมีโยรุด้วยนะครับ 1,200 เลยผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มไหมนะฮะถ้าเติมก็เลยเอาไว้ก่อนนะครับต่อยมันเพื่อนต่อยมันต่อยมันต่อยมันนั่นแหละต่อยมันต่อยอีกต่อยอีกอีกมัดอีกมัดสวย เจอดาบหน่อย โอเคไม่ drop จริงๆใช่ไหมเนี่ยขออีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน quest ละ ไปเลยไอ้เจ้า noob สู้มันเพื่อนต่อยดิต่อยมันอีกต่อยอีกต่อยอีกอีกสวยมาเปลี่ยน quest ดีกว่าครับต้อง save ด้วยเนี่ยเบคอนแบบเบคอนเลยอ่ะ มา นี่ ชำนาญแล้วผมเซียนละรวมไม่ครบด้วยขาดตัวหนึ่ง มันชอบเดินกลับนะครับรวมไม่ค่อยได้เว้ยถ้ารวมได้มันฟาร์มสบายอยู่แต่รวมไม่ค่อยได้เนื่องจากมันมาเดินกลับนั่นแหละอย่างที่บอก เฮ้ย XP คูณ2ยังหมดแล้ว no no ทันไหมทันอยู่ <laughs> ยังทันอีกอ่ะนี่อะไรอ่ะ 70,000นะครับ ซื้อดิเฮ้ยเป็นดาบนะครับเป็นดาบเบคอนไม่เรียกว่าดาบดิเรียกว่าเคียวฮะเคียวเบคอนแบบนี้ไหนลอง skill ดิ ปาด <laughs> ปาดเบคอน เบคอน sprint เอฟเฟกต์แม่งสวยนะไปเล่นไปเอาเรื่องนะอันนี้อะไรเนี่ย Flash Step 50,000 เองปาดไปเลย เอาไม่ใช่รวมมอนน่าจะได้อยู่ครับ damage น่ารักมาก นี่เปลี่ยนไปตี Hamster Slayer นะครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มไปจนกว่าจะตีบอสได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ตีบอสเลยมาครับผมในเวลาตีกับบอสแล้วนะครับถือว่าฟาร์มไวอยู่นะถ้าฟาร์มเป็นตัวอะไรเนี่ย King Bacon หรือเปล่า Lord Bacon บอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้ดาบอะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะจะกลิ่นจะกลิ่นจะกลิ่นเข้าไปเฮ้ยมันเก่งว่ะตัวเนี้ยเก่งเก่งเอาเรื่องเลยนะครับโอ้โหโหผมจะตาย ตาย drop ของเปล่าไม่ drop นะครับแค่ไม่เข้าไปใกล้ก็สู้ได้ใช่ไหมแต่ว่า skill ผมมันต้องใกล้ๆอ่ะเจ้า noob ออกไปเลยสู้มันเพื่อนสู้มันนายทำได้สู้มัน เรื่องนี้ดีวะก่อนอื่นเลยนะครับผมกลับมาซื้อ Flash Step ก่อนเอาไว้ warp กดตัวอะไรเอ่ยไอตัว R นี่ไง นี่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 เรียบร้อยโซโล่ก็ได้เว้ยเอาไปกิน โมไอ Slayer ผมว่ากลับเกาะแรกแป๊บหนึ่งนะฮะผมจะไปสุ่มผลนะครับผมใช้250ครับสุ่มได้10รอบ10รอบเลยครับจัดไป skip all โอ้โห ยังเกลือเลยฮะต่อไปเกาะโมอายครับขอไปดูหน่อยดิหน้าตาเป็นไงโมอาย Slayer เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอะไรขายเฮ้ยเหมือนจะมี accessory อยู่บนไหล่นะเป็นล็อกโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งครับขอเก็บเงินซื้อของขี่บนไหล่ก่อนครับแป๊บเดียวรวมก่อนรวมก่อนชอบเดินกลับอ่ะแล้วมันรวมโคตรยากเลย โอเคครับมาตอนนี้ก็เลเวล876แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกซื้อเลย 50,000 นะครับแม่งแพงด้วยนะอันนี้บวก cooldown คืออะไรทำให้ cooldown นานขึ้นเหรอแต่นี่คือลบ cooldown เดี๋ยวผมเริ่มงงละโอเคมา จัดการกับบอสดีกว่าใช้ผล smoke โอเค นี่คืออะไรออร่าเป็นฮาคิครับตัวนี้แต่ใช้100,000 skill เหมือนของอันนี้จัดอะ Blox Fruits อะเดี๋ยว skill เนี้ยเฮ้ยผมว่าใช่ เนี่ยผมจำได้ แต่ช่างมัน ไปได้กับเกาะแรกแป๊บหนึ่งจะได้ของดีเปล่า โอ้โหแม่งออกมาเป็นควันด้วยนะ โมอายอีกละ อุ้ยเกือบได้ด็อก โอเคก็ในคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมอาจจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ฟาร์มให้ตันไปเลยโอเคสำหรับวันนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์ด้วยไว้เจอกันครับ bye bye ครับผมเพื่อน bye bye คนดูเร็ว เอาแม่งเดินหนีด้วย